นี่คือโน้ตบุ๊กหน้าจอสัมผัสที่ใช้ CPU เป็น Intel Core Ultra 200 Series ราคาถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้ สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับโน้ตบุ๊กที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้เนี่ยก็คือ Lenovo Ideapad 5i 2-in-1 นะครับก็คือเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอสัมผัสใช้ปากกาวาดรูปได้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Gen ที่ 10 ตัวล่าสุดเลยนะครับที่ว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก 2 in 1 เนี่ยก็คือสามารถพับหน้าจอได้แบบนี้เลย 360 องศานะ เป็น tablet mode ใช้ตัวหน้าจอจิ้มแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะวางเป็นเต็นท์โหมดแบบนี้ใช้ปากกาวาดรูปได้ แล้วก็โหมดปกติที่เป็น laptop mode แบบนี้นะ ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์งานได้นั่นเอง โดยวัสดุงานประกอบของเขาเนี่ย เอาจริงๆ ถือว่าทำมาดีมากๆเลยนะ body ของเขาเนี่ยวัสดุเป็นโลหะนะครับ ผ่านมาตรฐาน military grade นะ เรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยคือไว้ใจได้เลยนะครับ เนี่ยตัวแกนฝาพับนี่ไม่ต้องกลัวพังนะ ทำมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะดูน้ำหนักเยอะสักนิดหนึ่งนะ โดยตัวนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 1.6 กิโลกรัมด้วยกันนะครับฝาหลังตัวเครื่องเนี่ยก็จะดีไซน์มีโลโก้ Lenovo นะ เอามือจับๆไปก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะครับ แกนฝาพับเป็นแบบ 2 แกนซ้ายขวาตามนี้นะ ด้านหลังเนี่ยก็มีช่องระบายความร้อนด้วย 1 ช่อง ส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนะครับก็จะมีการเจาะรูระบายความร้อนตามนี้เลยมาทดสอบ balance ตัวเครื่องกันนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊ก 2 in 1 นะครับ balance เนี่ยอาจจะไม่สามารถเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้ เพราะว่ามันออกแบบให้พับได้ 360 องศานั่นเอง วิธีการเปิดตัวโน้ตบุ๊กนะครับแนะนำว่าต้องใช้ 2 มือในการเปิดปิดตัวเครื่องนะ นี่แบบนี้ หน้าจอตัวเครื่องนะครับขนาด 14 นิ้วความละเอียด Full HD Plus เป็น Panel IPS นะครับรองรับการทัชสกรีนเนี่ยได้สูงสุดถึง 10 จุดพร้อมกันนะ แต่ refresh rate ของเขาเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงอยู่ที่ 60 Hz เท่านั้นนะครับผม ตัวกล้องเว็บแคมของเขาเนี่ยก็อัปเกรดมาให้มีความละเอียด Full HD มีตัว Privacy Shutter เปิดปิดได้นะครับพร้อมมี IR Camera ใช้สำหรับสแกนใบหน้าปลดล็อกตัวเครื่องได้ด้วยนะครับมาดูที่ดีไซน์ตรงคีย์บอร์ดของเขากันบ้างนะครับตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วทั่วไปเลยนะครับแต่ปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ด้านข้างตัวเครื่องด้านขวาแทนนะครับ อันนี้ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะ ตัวปุ่มกดของเขาเนี่ยเวลาพิมพ์คีย์ของเขาค่อนข้างตื้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบออกแรงเยอะเวลาพิมพ์นะ แต่ถ้าใครที่แบบเน้นกดเยอะๆ กดแรงๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบ feeling แบบนี้นะครับ ส่วนตัว touchpad ของเขาเนี่ยขนาดก็ถือว่าให้มากำลังพอดีเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ งานประกอบถือว่าทำดีเลยนะ ไม่มีอาการยุบยาบให้เห็นนะครับ ในส่วนของลำโพงเนี่ยจะย้ายอยู่ที่ด้านบนนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ แล้วก็โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับเขามีตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะ เป็นไฟ backlit สีขาวสามารถปรับได้ 2 ระดับนะครับ หรือว่าจะเปิดเป็นโหมด auto ก็ได้นะ ไฟคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยทะลุฟอนต์ภาษาไทยด้วย ด้านล่างซ้ายตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์ Intel Core Ultra 200 Series นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Core Ultra 7 255H ตัวแรงรุ่นเดียวกับบน Gaming Notebook เลยนะครับ On board ก็เป็นตัว Intel Arc 140T นะ ความแรงเนี่ยก็สามารถเอามาเล่นเกมได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ทีนี้มาดูพอร์ตเชื่อมต่อตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมี HDMI เวอร์ชัน1.4 USB 3.2 Type C 2 ช่องนะครับ รองรับการโอนถ่ายข้อมูลแบบ 10 Gigabit per sec แล้วก็รองรับการชาร์จไฟ PD แล้วก็ต่อจอแยก DP นะ อีกอันหนึ่งจะเป็นตัว headset 3.5 ด้านขวาจะมีพอร์ต USB 3.2 Type A 2 ช่อง Micro SD Card Reader และปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผม เรียกได้ว่าตัวพอร์ตเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียว แกะอัปเกรดดูภายในเครื่องนี้กันนะครับ ตัวชุดระบายความร้อนของเขาเนี่ยจะเป็นพัดลม 1 ตัวขนาดใหญ่เลย heat pipe 2เส้นนะครับ แรมของเขาเนี่ยจะเป็น onboard 16 GB LPDDR5X bus เนี่ย 8,000 เลยนะ ซึ่งจะฝังอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ อัปเกรดเพิ่มไม่ได้นะ แล้วก็ตัว SSD M.2 ของเขานะครับจะอยู่ทางด้านขวามือเป็นไซส์ 2242 ขนาด 512 กิกนะ ถ้าเราอยากจะอัปเกรดเนี่ยก็คือต้องแกะอันเก่าออกแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปแทนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ที่เขาลดไซส์ SSD M.2 ให้มีขนาดเล็กลงเนี่ยเพื่อจะได้ใส่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นแบบตัว L นะเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นิดนึง ซึ่งแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็มีความจุมากถึง 57 วัตต์อาวกันเลยทีเดียว ที่ตัวเครื่องนี้มันหนักเนี่ยก็คือหนักตรงแบตเตอรี่นี่แหละสำหรับการ์ด Wi-Fi ของเขาเนี่ยก็คือเป็นตัว Wi-Fi 6 ธรรมดานะครับแอบเสียดายนิดนึงที่ไม่ใช่ตัว Wi-Fi 7 นะแล้วก็ลำโพงของเขาจะอยู่ด้านล่าง 2 ตัวซ้ายขวาตรงนี้นะ สำหรับฝาปิดด้านใต้ตัวเครื่องนะครับให้ดูนิดหนึ่งวัสดุเนี่ยจะเป็นตัวพลาสติก ABS นะครับมีการปิดซีลด้านในอย่างดีเลยนะมีแค่เฉพาะรูตรงพัดลมเป่าแค่นี้เท่านั้นนะครับช่วยลดฝุ่นสะสมในตัวเครื่องได้ด้วย ทีนี้มาดูตัวอะแดปเตอร์ของเขากันบ้างนะครับขนาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างเล็กเลยนะครับจ่ายไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 65 วัตต์ด้วยกันมีเขียนข้างๆตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นสาย AC ปกตินะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็น USB Type C เสียบตรงรูไหนก็ได้ของเครื่องนี้นะครับชาร์จได้หมดเลยนะแล้วก็ตัวปากกาของเขานะครับจะเป็นตัว Lenovo Digital Pen 2 นะครับมีปุ่มกดตรงนี้ 2 ปุ่ม แล้วก็ตัวฐานของเขานะครับจะเป็นไซส์ขนาด 4A นะครับจะเล็กกว่าตัว 3A นิดหนึ่งนะ เริ่มต้นการทดสอบนะครับเรามาลองใช้งาน Google Chrome โดยเปิดแท็บทั้งหมด 15 แท็บตามนี้เลยนะ โดยเป็นคลิป YouTube นะครับความละเอียด 4K 5 แท็บ แล้วก็คลิปข่าวต่างๆ อีกทั้งหมด 10 แท็บตามนี้นะ เดี๋ยวให้ดูตรง Process Task Manager นิดนึงนะครับ ก็คือกินแรมไปประมาณทั้งหมด 11 กิกนะ ก็ถือว่าเปิดได้สบายๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ คลิปตัว 4K เนี่ยก็เล่นลื่นๆ ไม่มีสะดุดเลยนะเนี่ยตัว on board ของเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองการใช้งานทัชสกรีนดูบ้างนะครับนี่คือลองใช้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างติดมือเลยทีเดียว ซูมเข้าซูมออก ลื่นไหลเหมือนใช้หน้าจอตัวแท็บเล็ตเลย ทดสอบลำโพงตัวเครื่องนะครับ วันนี้คือเปิดเสียงดังสุด 100% เลยนะ เสียงเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลย แต่ความดังของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังมากเท่าพวก gaming โน้ตบุ๊กอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าฟังในห้องปิดมิดชิดอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกัน ทดสอบกล้องเว็บแคม Lenovo IdeaPad เครื่องนี้นะครับ มาดูกันว่าคุณภาพเสียงและก็คุณภาพภาพเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ อันนี้คืออัดมาเป็นความละเอียด Full HD 30 fps นะครับ ตามตัว native กล้องเว็บแคมของเขาเลยนะ ดูจากภาพตอนนี้เนี่ยถือว่าคุณภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมลองทดสอบเสียงซ้ายขวากันดู ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูในคลิปกันอีกทีนะ มาลองทดสอบเล่นเกมกันดูบ้างนะครับ เกมแรกเนี่ยเป็นเกม Valorant นะ กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Medium นะครับ บนความละเอียด Full HD นะ frame rate ที่ได้เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 150-200 fps ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆ สบายๆเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวหน้าจอของเขาเนี่ยมันแค่ 60 Hz เท่านั้นนะครับทำให้ถ้าเราไม่ได้เปิด VSync เนี่ยภาพมันอาจจะฉีกขาดได้นั่นเอง มาลองเกม GTA 5 Enhanced นะครับ กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ High นะ frame rate ที่ได้เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก 30-50 fps นะครับ และถ้าเราปรับกราฟิกเป็นแบบ Minimum นะ จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 50-70 fps ด้วยกัน ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว เอามาเล่นเกมหนักๆปรับกราฟิก low ก็พอไหว ทีนี้เรามาลองตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับ อันนี้คือใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro นะ ใช้ฟุตเดิมที่ใช้เป็นประจำนะครับ 4K 30 fps นะ ก็สามารถตัดได้ค่อนข้างโอเคลื่นไหลเลยนะครับ กด playback skip ไปมาเนี่ยก็ทำได้ลื่นไม่มีสะดุดนะ ลองทดสอบ export ไฟล์นะครับ คลิปนี้ความยาว 7 นาที 20 วิก็ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 8 นาทีกับอีก 54 วิด้วยกัน ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้มีการ์ดจอแยก แล้วก็มาลองตัดต่อบน CapCut ดูบ้างนะครับ อันนี้คือฟุตถ่ายมา 4K 30 fps นะ วางตัวฟุต2 track ก็ตัดได้ลื่นไหลเลยนะครับ ใส่ transition playback อะไรต่างๆก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะเนี่ย เอามาตัดพวกคลิป short คลิป TikTok เนี่ยถือว่าเครื่องนี้ทำได้ดีเลยนะครับ ลองทดสอบ Export ไฟล์คลิปนี้นะครับ ความยาว 1 นาทีกับอีก 7 วิ เป็นความละเอียด Full HD เนี่ย ก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 1 นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะ เรียกว่าเครื่องนี้เนี่ยส่วนตัวมาตัดต่อค่อนข้างประทับใจมาก ส่วนผลทดสอบอื่นๆนะครับ ตัว Cinebench R23 ที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพ CPU นะ Intel Core Ultra 7 255H 16 Core 16 Thread นี่เนี่ยจะได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ 15,480 แต้มนะครับ Single Core อยู่ที่ 1,979 แต้มก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องให้มาเป็นแบบ M.2 PCIe 4.0 ขนาด 512 กิกใช้ได้จริงอยู่ที่ 475 กิกด้วยกัน มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 6,579 เมกะไบต์ per sec ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 5,508 เมกะไบต์ per sec ก็ถือว่าให้ตัวคุณภาพค่อนข้างสูงมาเลย แล้วก็มาดูผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับ อันนี้คือลอง calibrate ด้วยตัว Spyder X Elite นะ เท่ากับว่าหน้าจอ Lenovo เครื่องนี้เนี่ยจะมีขอบเขตสีอยู่ที่ 62% sRGB ผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube เปิดแสงหน้าจอ 30%เปิดเสียงลำโพงดัง 30%เท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถดูวิดีโอ YouTube ได้นานสูงสุดถึง 12 ชั่วโมงกับอีก 28 นาทีด้วยกัน เรียกได้ว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างอึดมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มาดูอุณหภูมิตัวเครื่องกันบ้างนะครับ หลังจากที่ทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมาเลยนะ อุณหภูมิ CPU เนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ 105 องศานะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ 77 องศาด้วยกัน เห็นตัวเลขอาจจะสูงนะครับ แต่ใช้งานจริงเนี่ยก็ไม่มีอาการแหลกหรือว่ากระตุกแต่อย่างใดนะ แล้วก็มาดู body ภายนอกตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือวัดด้วยเครื่องวัดอุณหภูมินะ ตัว body นอกตัวเครื่องเนี่ยจะร้อนแค่ประมาณสัก 30 กว่าองศาเท่านั้นนะครับ 40 ต้นๆนะ จะอุ่นๆแค่บริเวณตรงกลางตัวเครื่องเท่านั้นนะครับ ซึ่งความร้อนที่เยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ช่องระบายความร้อนนะครับ ประมาณ 50 กว่าองศา แต่จับไปแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันร้อนอะไรสักเท่าไหร่ ส่วนเสียงพัดลมเนี่ยตอนที่เครื่องทำงานหนักๆก็ไม่ได้ดังมากนะ ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยทีเดียว สรุปนะครับผมจากที่ได้ใช้งานโน้ตบุ๊ก Lenovo เครื่องนี้มานะ บอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ให้สเปคและฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะครับ ทั้งตัว CPU แรง หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนเนี่ยลื่นเลยนะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีตัว Microsoft Office Home 2024 แท้ถาวรมาให้ด้วยนะครับ และเขายังให้ตัว Microsoft 365 Basic ฟรีอีก 1 ปีด้วย เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานเนี่ยครบๆ จุกๆ ไปเลย โดยตอนที่เราทดสอบการใช้งาน Multitask เปิดโคมหลายๆ แท็บเล่นเกมรวมถึงตัดต่อวิดีโอเนี่ยถือว่าเครื่องนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนตัดต่อวิดีโอเนี่ยวางไทม์ไลน์วิดีโอซ้อนหลายอันใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีกระตุกด้วยนะครับ ขนาดตัด 4K นะเนี่ยอันนี้ถือได้ว่าตัว CPU การ์ดจอบอร์ดของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลย อีกทั้งแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างอึดมากๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว Core Ultra 200 ซีรีส์แล้วกินไฟค่อนข้างน้อยนั่นเอง ใช้ได้จริงเนี่ยคือมีเกิน 10 ชั่วโมงสบายๆเลย ส่วนข้อสังเกตของเขานะครับก็คือในเรื่องของการใช้งานปากกาวาดรูปนะ ถ้าใครที่แบบกะซื้อเครื่องนี้มาแล้วเน้นใช้วาดรูปจ๋าๆจัดๆหนักๆเลยเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าจากที่ลองใช้งานมาดูเนี่ยการรองรับแรงกดของตัวหน้าจอเขาอาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ วัดแรงกดอาจจะได้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ถ้าแบบเอามาจดบันทึกหรือว่าเอามาเน้นวาดรูปขำๆเนี่ยอันนี้ถือว่ายังทำได้ดีอยู่ ถ้าแบบจะใช้งานวาดรูปจริงจังเนี่ยไปใช้งานเมาส์ปากกาจะ work กว่านะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเองเนี่ยรุ่นนี้ refresh rate แค่ 60 Hz เท่านั้นนะครับถ้าใครแบบไปเล่นเกม refresh rate สูงๆเนี่ยอาจจะเกิดภาพฉีกขาดได้นะ แล้วก็ตัวแรมของเขาเนี่ยให้มา 16 กิกอัปเกรดเพิ่มไม่ได้นะ กับตัวพอร์ต HD ของเขาเนี่ยในนี้คือแอบเสียดายมากนะครับ เป็น HDMI 1.4 อยู่ทำให้ไม่สามารถเอาไปต่อหน้าจอ 4K 60 Hz ได้นั่นเองสำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับ Lenovo Ideapad 5i 2 in 1 รุ่นนี้ สเปค Intel Core Ultra 7 255H 16 Core 16 Thread RAM 16 GB SSD M.2 512 GB จะมีราคาอยู่ที่ 32,990 บาทนะครับ ประกันเนี่ยเป็นแบบ On-Site Service 3 ปีด้วย มีปัญหาโทรหาช่างซ่อมฟรีถึงบ้านนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วย ผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม
Lenovo, Lenovo.